คุณผู้ชมครับไป ดูกรณีของทางเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรต้องใช้ว่าเป็นอดีตดีกว่า
ค่ะ
เป็นอดีตดีกว่านะครับก็คือหลังจากที่โดนรวบนะครับคาบ้านของพี่สาวที่ไปอาศัยอยู่ไปจำอยู่นั่นแหละหลังจากที่ออกมาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวไปตามความคืบหน้าสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้นะครับจากกรณีที่ตำรวจสอบสวนกลางนะครับได้มีการตรวจพบพระชั้นผู้ใหญ่หลายรูปครับมีพฤติกรรมเสพเมถุนไปพัวพันกับทางสีกากอล์ฟนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันดีครับทางฝั่งของบิ๊กเต่านะครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็นำทีมตำรวจเปิดปฏิบัติการนะครับกอล์ฟทีม EP1 บุกค้น3จุดครับที่สุราษฎร์ธานีพิจิตรและก็สมุทรสงครามจับกุมอดีตพระชั้นผู้ใหญ่และคนใกล้ชิดที่เกี่ยวข้องและจะมีการพบการยักยอกเงินวัดนี่ก็ลุยแหลกอ่ะ
ค่ะ ค่ะก็จะมีนายวิรัตหรืออดีตพระเทพวัชรสิทธิเมธีอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรมีนายทิวากรหรืออดีตพระมหาทิวากรอดีตเจ้าอาวาสวัดใหญ่จอมปราสาทสมุทรสาครแล้วมีนายสันติเป็นลูกศิษย์คนสนิทของนายทิวากรล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจบก.ปปป.ก็คุมตัวนายวิรัต ซึ่งถูกข้อหาก็คือเบียดบังทรัพย์และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบส่งฝากขังที่ศาลตลิ่งชันนี่คือบรรยากาศที่ตอนที่นำตัวออกมาแล้วผู้สื่อข่าวพยายามถาม
เนี่ยครับผู้สื่อข่าวก็พยายามคุยนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ถามถึงข้อกล่าวหาทุจริตเงินกว่า3ล้านบาทและจำนวนเงินที่มอบให้กับทางสีกากอล์ฟนะครับแต่ว่าในวิรัตเองเนี่ยไม่ตอบนะฮะส่ายหัวงึกงักงักเงื้องักนะครับแล้วก็เดินขึ้นรถไปต่อมาครับ 10 นาฬิกาครับนายสันติชัยครับเป็นคนสนิทของอดีตเจ้าวาดวัดใหญ่จอมปราสาทครับเป็นผู้ต้องหาข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานทุจริตถูกคุมตัวนะครับออกมาในชุดเสื้อสีดำสวมแมสสีขาวนะครับอันนี้ไม่ใช่นะคนนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้เป็นนายทิวากร
เสื้อดำ
ค่ะ
นะสวมแมสขาว
นี่
นี่คนนี้ครับ ผู้สื่อข่าวสอบถามนะครับว่าได้มีการพาอดีตเจ้าวาดวัดเนี่ยหลบหนีไปหรือเปล่า เจ้าตัวก็ยืนยันครับไม่มีครับไม่มีครับผมทำตามปกติครับผมทำงานครับไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยครับ
ได้นำเงินวัดมาใช้จ่ายส่วนตัวไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่มีใช่ไหมทำงานปกติเนี่ยท่านครับ
นี่
ไม่มี
ที่ท่านหนีไปนี่ท่านหนีไปตั้งหลักหรือไปทำอะไรครับท่าน
อ๋อ ไม่มีอะไรตั้ง
ทำไมถึงหายไปล่ะครับหลวงพ่อ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
ศรัทธาท่านไหมครับ ศรัทธาท่านมากๆ
ได้นำเงินวัดมาใช้จ่ายส่วนตัวไหมครับ
ไม่เป็นไรครับขอโทษนะครับขอโทษ
นี่คนนี้เสื้อขาวนี่คือเป็นอดีตเจ้าวาดวัดใหญ่จอมปราสาทนะครับ ลองฟังดูครับ
ทำงานปกติเนี่ยท่านครับ
ไม่มี
ที่ท่านหนีไปนี่ท่านหนีไปตั้งหลักหรือไปทำอะไรครับท่าน
อ๋อ ไม่มีอะไรตั้ง
ทำไมถึงหายไปล่ะครับหลวงพ่อ
ไม่มีอะไรครับไม่
ศรัทธาท่านไหมครับ
มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
ศรัทธาท่านมากๆ
ได้นำเงินวัดมาใช้จ่ายส่วนตัวไหมครับ
ไม่เป็นไรครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เท่าไหร่
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อ้าวก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกัน